พัดลมใบดำสองใบพัด โครงสร้างทำจากเหล็กคุณภาพดี มอเตอร์ IP 33 สามารถป้องกันฝุ่นและป้องกันน้ำ ทนความร้อนและอุณหภูมิสูง ด้วยฉนวนกันความร้อน Class E ทนอุณหภูมิได้สูงสุด 120 องศาเซลเซียส ประหยัดพลังงาน พัดลมมีทั้งแบบตั้งพื้นและแบบติดผนัง ใบพัดออกแบบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัสดุทำจากอลูมิเนียมหล่อทั้งใบ เสียงเงียบเบาให้ลมแรง ชุดปรับส่าย ใช้งานง่าย สามารถปรับเลื่อนโดยไม่ต้องถอดน็อตทั้งอัน ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ ปรับมุมส่ายได้ 90 องศา พัดลมติดผนัง แป้นและชุดแขวนผนังทำจากวัสดุแข็งแรงและทนทาน พัดลมตั้งพื้น ฐานตั้งพัดลมทำจากเหล็ก และรองพื้นด้วยยางกันลื่น เสาและฐานตั้งพัดลม ประกอบโดยวิธียึดน็อต 4 ตัว ทำให้ขาตั้งมั่นคง แข็งแรง ไม่โยกคลอน มี Thermo fuse ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีใช้งานเกินกำลัง สามารถประกอบเป็นพัดลมไอน้ำได้ เหมาะสำหรับงานเป่าระบายอากาศในโรงงานอุตสาหกรรม ร้านอาหาร สำนักงาน และที่อยู่อาศัย พัดลมได้รับ มอก. 934-2533 พัดลมมีให้เลือก 4 ขนาด รุ่น ใบพัด 20 นิ้ว ให้แรงลม 130 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที กระแสไฟ 130 วัตต์ รุ่นใบพัด 24 นิ้ว ให้แรงลม 195 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที กระแสไฟ 170 วัตต์ รุ่นใบพัด 26 นิ้ว ให้แรงลม 220 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที กระแสไฟ 187 วัตต์ รุ่นใบพัด 30 นิ้ว ให้แรงลม 302 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที กระแสไฟ 240 วัตต์